อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโออย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะและสำหรับวันนี้นะคะขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคย แต่ก่อนจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ ขอขายของก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ปากีสถานนะคะ อยากจะกินข้าวเหนียวนะคะ สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะ1กิโล900รูปีไม่รวมค่าส่ง ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่อิสลามบัดหรือราวัลปินดี สามารถนัดรับได้หรือว่าส่งใบเกียร์ได้ เพราะว่าส่งใบเกียร์มีเก็บปลายทางด้วยนะคะ สั่งกันเข้ามาเยอะนะคะ ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ถ้าขวัญสั่งล็อตใหม่มาต้องรออีกนานเลยค่ะ และขวัญก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขวัญใช้อยู่นั่นก็คือ นี่เลยนะคะ ครีมกันแดดมาร์คอัพฉ่ำวาวนั่นเองค่ะทุกคนค่ะขวัญบอกเลยว่าอีสันประหยัดใส่หลายนะคะเพราะอยู่ปากีบ่มีขายมีแต่อยู่ในไทย อันนี้ก็คือสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ไทยเท่านั้นนะคะ สามารถสมัครเป็นตัวแทนได้นะคะ เปิดบิล 350 บาท ได้รับ 5 กระปุก สามารถเป็นตัวแทนขายได้เลยนะคะ ขวัญจะไม่อธิบายสรรพคุณอะไรใด ๆ จนกว่าจะได้มาลองใช้ด้วยตัวเอง มาลองขายด้วยตัวเองถึงจะรู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะคะ แต่รู้แค่ว่ามันกันแดดได้ 100%มี SPF 50 PA บวกบวกบวกแต่ถ้าอยากจะเป็นตัวแทนขายก็แค่ 350 ได้ 5 กระปุกไปเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคย คือขวัญก็คือแบบมีความรู้สึกว่าเจอคอมเมนต์นี้แล้วคือแบบมันก็รู้สึกแบบถามว่า hurt ไหมมันก็ไม่ได้ hurt อะไรขนาดนั้น คือถ้าเป็นคอมเมนต์อะไรลบๆนะคะ มันไม่มีผลอะไรเกี่ยวกับการใช้ชีวิตขวัญแน่นอนเหมือนที่ขวัญเคยบอกไปในคลิปเล่าก่อนหน้านี้นะคะมันไม่ได้มีผลอะไรกับการใช้ชีวิตของขวัญเลย ขวัญดีใจด้วยซ้ำที่เขามาคอมเมนต์แบบนี้แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเรารักศาสนาอิสลามมากขึ้นรักที่เราเป็นเรารักที่เราเลือกรักในสิ่งที่เราเลือกที่จะยืนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ซึ่งคอมเมนต์นี้นะคะคอมเมนต์มาว่าอยู่บนสวรรค์ดีๆ เดินลงนรกเฉยเลยขวัญก็อยากจะถามย้อนเขากลับไปนะคะว่าคุณหมายถึงสวรรค์บนดินใช่ไหม ถ้าเป็นสวรรค์บนดินอ่ะมันอยู่ไม่ถาวรหรอกค่ะขวัญบอกแค่นี้แหละ บอกเลยว่าสวรรค์บนดินเนี่ยถึงจะสวยงามแค่ไหนก็สู้สวรรค์ที่ถาวรแท้ๆจริงๆไม่ได้นะคะ ที่ขวัญได้คอมเมนต์นี้มาเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนจำได้ไหมที่ขวัญเคยลงคลิปคลิปหนึ่งที่ขวัญเล่าเกี่ยวกับการที่ขวัญเข้ารับอิสลามว่า ขวัญเข้ารับอิสลามเพราะอะไรทำไมเป็นพุทธอยู่ดีๆถึงเข้ารับอิสลามนั่นแหละมันก็เลยแบบมีคอมเมนต์แบบเข้ามาเยอะมากทั้งดีและไม่ดีนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคอมเมนต์ที่ดีๆให้กำลังใจกันนะคะเพราะว่ามีเยอะมากสำหรับ เพื่อนๆต่างศาสนิกที่เข้ารับอิสลามเหมือนกันกับขวัญ คือไม่ได้เป็นมุสลิมแต่ตั้งแต่ดั้งเดิมคือมีเยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่ามันก็จะมีพวกคนที่เขา คือเขาเรียกว่าอะไรเขาคงจะไม่เปิดใจหรือว่าเขาอาจจะมีอคติกับสิ่งที่เราเล่าไปพูดไปทั้งๆที่เขาไม่ได้รู้ความจริงเลยว่าเราเป็นยังไง แม้กระทั่งตัวเขาเองอ่ะเขายังไม่รู้เลยว่าเขาควรจะเดินไปทางไหนถึงคอมเมนต์มาแบบนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญอยากจะบอกนะคะว่าสวรรค์บนดุนยาเนี้ยมันก็เป็นแค่ สิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้มนุษย์เนี่ยหลงอยู่กับการใช้ชีวิตที่คิดว่าตัวเองจะอยู่ที่ตรงนี้ตลอดไป คิดว่าตัวเองจะมีชีวิตยืนยาวไป100 ปีพันปี แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เลยนะคะ มนุษย์ทุกคนเกิดมาก็ต้องมีตาย นะคะ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นสวรรค์บนดินน่ะ ทุกคนมีได้นะคะ ทุกคนสามารถอยู่กับมันได้ แต่การที่จะอยู่กับมันได้ คุณต้องรู้ว่าใจคุณเนี่ย ที่แท้จริงแล้วใจคุณเนี่ย มันต้องการอะไรกันแน่ อะไรคือสิ่งที่เป็นจริง อะไรที่เป็นความจริง ที่คุณจะกลับไปหามัน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเปรียบเทียบสวรรค์บนดินกับสวรรค์ของอัลเลาะห์ทุกคนคะมันเปรียบเทียบกันไม่ได้แม้แต่เศษฝุ่น ขวัญบอกแค่นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรารู้ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนดีแล้วเราตายไป นะคะ คือถ้าอัลเลาะห์เมตตาเราให้เราได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ อีสวรรค์บนดินเนี่ย เราลืมมันไปเลย คนที่จนที่สุดในโลกดุนยาเนี่ย เขาไม่ได้คิดหรอกว่า ตอนที่เขาอยู่บนดุนยาเนี่ยเขาทุกข์ทรมานแค่ไหน เขายากจนข้นแค้นแค่ไหน เขาไม่มีแม้แต่ข้าวจะกิน ไม่มีแม้แต่บ้านจะอยู่ พอเขาได้ไปเจอสวรรค์ของอัลเลาะห์พออัลเลาะห์ให้เขาได้เข้าสวรรค์ แล้วคิดดูว่า บนโลกดุนยาเนี้ยเขาลืมไปหมดเลยว่าเขามีความลำบากมากแค่ไหน เขามีความทุกข์ทรมานมากแค่ไหน มันเปรียบเทียบไม่ได้เลยนะคะ สวรรค์อัลเลาะห์ คือสวรรค์ที่ถาวร คือที่อยู่ที่ถาวรของมนุษย์ที่จะกลับไป ซึ่งเขาก็คงจะคิดได้แค่ว่า ประมาณว่าแบบ เป็นต่างศาสนิกอยู่ดีๆ สามารถทำได้ทุกอย่าง อยากจะทำอะไรก็ทำได้ อยากจะไปไหนก็ไปได้ อยากจะแต่งตัวแบบไหนก็แต่งได้ อยากจะคิดอยากจะทำอยากจะพูดอะไรก็ เป็นไปตามนั้น แต่ว่าการที่เรามาอยู่ตรงจุดเนี้ย มันเหมือนตกนรกเหรอคะขวัญถามหน่อย ถ้าเกิดว่ามันขวัญเนี่ยมาอยู่ตรงจุดนี้แล้วมันเหมือนกับการตกนรกอะ แล้ว ทำไมคนถึงเข้ารับอิสลามเยอะ ทำไมคนถึงพยายามที่จะหาทางออก ให้กับชีวิตของตัวเองทำไมคนถึงอยากจะมีความสุขในการใช้ชีวิต แล้วมันหมายถึงอะไร หมายถึงความสุขบนโลกใบนี้เหรอ หรืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ขวัญมายืนอยู่ตรงจุดเนี้ย ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นการตกนรกที่แบบขวัญมาอยู่แบบทุกข์ทรมานเหรอ แล้วขวัญต้องมาคุมผม ขวัญต้องมาอยู่ภายใต้การควบคุมของสามี ขวัญต้องมาฟังคำสั่ง ของซึ่งของใครก็ไม่รู้ที่ไม่เคยเห็นหน้า อย่างนั้นเหรอ แล้วขวัญจะบอกนะคะว่าการที่เราศรัทธาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ขวัญจะบอกเลยว่ามันจะทำให้คุณมองเห็นทางสว่างของชีวิตตัวเอง ถึงแม้ว่ามันจะยากจนข้นแค้น ถึงแม้ว่ามันจะเจอปัญหาหนักถาโถมเข้ามาแค่ไหนก็ตาม คุณจะมองเห็นเส้นทางที่คุณจะเดินไป และขวัญก็ดีใจด้วยซ้ำนะคะ ที่เจอคอมเมนต์มาแบบนี้ ซึ่งขวัญก็จะได้อธิบายว่าทำไมขวัญถึงมาอยู่ตรงจุดนี้ทำไมขวัญถึงใช้ชีวิตแบบนี้ได้ จริงๆแล้วอะ ถึงอยู่บนโลกเนี้ย มันจะมีบททดสอบ มันจะมีเรื่องอะไรต่างๆนานาเข้ามา มันก็คือบททดสอบ มันก็คืออุปสรรคที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านพ้นไปได้ และมันจะทำให้เราอะนึกถึงสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราศรัทธามากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราศรัทธาสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว มันทำให้เรารู้ว่าเราจะได้สวรรค์เป็นสิ่งตอบแทน การที่เราผ่านบททดสอบหนักๆในชีวิตได้ แล้วเราเนี่ยได้รางวัลในการตอบแทนคือสวรรค์ใครจะไม่อยากทำ ถ้าแบบเราทำอะไรที่มันหนักๆแบบคือทนไม่ได้ คือแบบเหมือนจะทนไม่ได้อะคือทรมานมากๆ คือแบบเหมือนเอาหินมาทุบหัว แต่ว่ารู้ว่าเอาหินมาทุบหัวแล้วเนี่ยแบกมันไว้อยู่งั้นอะ แล้วเราได้สวรรค์จะเอาไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าทำดีแล้ว แล้วการที่ทำดีไปแล้ว มันก็ต้องมีผลตอบแทนแน่นอนนะคะ มันไม่ได้หรอกนรกอะถ้าเกิดว่าทำดีด้วยความบริสุทธิ์ใจ อยู่ตรงนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ มาด้วยความบริสุทธิ์ใจ และนรกที่คุณพูดถึงเนี่ยก็คงจะเป็นสิ่งที่ขวัญพูดมานั่นแหละค่ะว่าทำไมอยู่ดีๆแบบ มีอิสระอยู่ดีๆไม่ชอบ อยากกักขังตัวเอง ขวัญจะบอกนะคะว่าการที่ขวัญอยู่ในอิสลามขวัญไม่ได้ถูกกักขัง ขวัญก็เป็นอิสระดี และขวัญจะบอกว่าการที่ขวัญอยู่ในอิสลามเนี่ย ขวัญเนี่ยรู้สึกปลอดภัยด้วยซ้ำเวลาไปไหนมาไหนรู้สึกปลอดภัยมากๆ เหมือนมีคนกำลังคอยปกป้องเราอยู่ มีคนกำลังคอยมองเราอยู่ว่าเราจะทำอะไร เราจะไปไหน เราคิดอะไร เราพูดอะไร ก็คือมีคนคอยเตือนสติเราอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยทำให้ขวัญรู้สึกว่าขวัญอยู่ในอิสลามด้วยความปลอดภัย ปลอดภัยทั้งกาย ปลอดภัยทั้งใจตัวเองนะคะ คือเอาง่ายๆว่าคนที่เห็นเราอยู่ในสภาพแบบนี้เขาชื่นชมด้วยซ้ำ นะคะ ถ้าเราทำให้ คนอื่นรักได้ นั่นก็หมายความว่าคนผู้ที่เราศรัทธาเนี่ยก็รักเราเช่นกัน นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำให้คนอื่นเกลียด นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่เราศรัทธาอยู่เราไม่ได้ศรัทธาจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะที่ขวัญยืนอยู่เนี่ยมันไม่ใช่นรก แต่มันเป็นทางเดินระหว่าง โลกนี้ที่จะข้ามไปยังสวรรค์ นั่นก็คือเป้าหมายแล้วก็ปลายทางที่ขวัญกำลังจะเดินไป นะคะ แล้วทางระหว่างที่เดินน่ะถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรก็ตามแต่ ถึงคนจะมองว่า มันเป็นทางเหมือนนรกก็ตามแต่ อันนั้นมันก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เพราะเรารู้ว่าถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้มันก็คือสวรรค์ เราก็ทำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญขอบคุณคอมเมนต์นี้มากๆเลยนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะแล้วก็มีพี่เข้ามาคอมเมนต์ตอบนะคะว่านึกดีๆนะว่ามันกลับกันหรือเปล่า มันกลับกันหรือเปล่า มันก็จริงแหละนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะการที่เรา เป็นอิสระอยู่ดีๆขวัญก็เข้าใจเขานะคะว่าทำไมแบบอยู่แบบอิสระอยู่ดีๆทำไมไม่ชอบ สามารถทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องมาแบบกลัวว่าจะบาปอย่างเงี้ยใช่ไหมขวัญเข้าใจนะคะว่า คือแบบเธอจะอิสระอยู่ดีๆทำอะไรก็ได้กินอะไรก็ได้ใส่แต่งตัวแบบไหนก็ได้อะไรเงี้ยทำไมต้องมาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยคือในเมื่อเราตัดสินใจมาแบบนี้แล้วอะถึงแม้ว่ามันจะเหมือนตกนรกทั้งเป็นแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราได้สวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนมันก็ไม่เสียหายนะคะมันคุ้มค่าด้วยซ้ำ กับการที่เราเลือกที่จะเดินลงนรก แล้วอยู่แบบเนี้ย แล้วใจเรานิ่ง แล้วใจเราไม่โกรธไม่แค้นไม่เคืองใคร เอาจริงๆทุกคนค่ะขวัญจะบอกว่าศาสดาของศาสนาอิสลามนะท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ย ท่านนะคะถูกบททดสอบเยอะกว่าเรามาก มากๆเลยนะคะ เราเนี่ยมันแค่นิดเดียว เอาจริงๆว่ามันให้เท่าเม็ดข้าวได้เถอะ นะคะเรามันแค่จิ๊บจิ๊บ ท่านสมัยนั้นเนี่ยคิดดูว่ากว่าอิสลามจะมาถึงเราอะ ทุกคนค่ะมันไม่ได้ง่ายเลยนะ ท่านนบีคือเผยแพร่อิสลามมา23ปีจนท่านเสียชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะทุกคนค่ะ เราคิดดูว่ากว่าอิสลามจะเผยแพร่มาจนถึงยุคปัจจุบันเนี้ย มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนคะการที่มาอยู่ตรงจุดนี้ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะได้มานั่งอยู่ในอิสลามโดยที่แบบไม่มีเหตุไม่มีผล ไม่มีนะคะอัลเลาะห์เลือกทุกคน ถ้าอัลเลาะห์ไม่ได้เลือกอัลเลาะห์ไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้กำหนดให้เราได้มาอยู่ในอิสลามเนี่ย คิดเหรอว่าเราจะได้มาอยู่ เพราะว่าการที่มาอยู่ในอิสลามเนี่ยถ้าคุณไม่เด็ดจริงไม่เดี่ยวจริงคุณจิตใจไม่เข้มแข็งไม่อดทนจริงคุณมาอยู่ไม่ได้จริงๆ เพราะมันมีอะไรหลายๆอย่างมากที่ทำให้เราจิตใจอ่อนแอและที่ขวัญได้มานั่งอยู่ตรงเนี้ยเป็นเวลา10กว่าปีเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกันไม่รู้ว่าผ่านอะไรมาบ้างแต่นั่นมันก็คืออดีตเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้แต่ณปัจจุบันนี้ถ้าเราเจออะไรที่มันไม่ดีเข้ามาในชีวิตบอกตัวเองแค่ว่ามันก็คือบททดสอบถ้าเราผ่านบททดสอบไปแล้วเราได้สวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนเราได้รางวัลที่ยิ่งใหญ่คือสวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนมันก็คุ้มค่ากับการที่เราเสียมากับการที่เราผ่านมันมากับการที่เจอบททดสอบหนักๆมา ขวัญคิดแค่นั้นจริงๆนะคะและตอนนี้ไม่ว่าใครจะคอมเมนต์อะไรใดๆก็ตามแต่ขวัญไม่สนใจแล้วนะคะขวัญก็แค่จะมาอธิบายให้ฟังแต่ขวัญก็จะไม่ได้ยก108 1,900มาอธิบายแต่ขวัญก็จะพูดถึงหลักความเป็นจริงให้เขาเข้าใจนะคะว่าเปิดใจนะคะเปิดใจอย่ามีอคติกับคนที่เขามีเป้าหมายของเขาอย่ามีอคติกับคนที่เขาศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เขาศรัทธาคุณก็จงศรัทธาในตัวเอง คุณก็จงศรัทธาในสิ่งที่คุณศรัทธานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยของใครของมันนะคะเราอย่า ไปเอาสิ่งอื่นหรือว่าเอาของตัวเองมาเปรียบเทียบกับของเขา เพราะฉะนั้นนะคะขวัญเข้าใจในความรู้สึกเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีคนคนหนึ่งมาบังคับให้เราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยที่เราไม่ได้เต็มใจมันก็อย่างว่าแหละแล้วเราจะทำไปเพื่ออะไรใช่ไหมถ้าเราไม่รู้ว่าเราทำแล้วเราได้อะไรและไม่ได้มีใครบังคับขวัญเลยเพราะว่าครอบครัวขวัญก็ไม่ใช่อิสลาม นะคะครอบครัวขวัญก็คือเป็นพุทธหมดเลย แล้วขวัญทำเพราะว่าขวัญเต็มใจทำ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญเข้าใจหลายๆคนนะคะพี่น้องต่างศาสนิกที่เข้ามาฟังขวัญเนี่ยถ้าเกิดว่าแบบ คนไม่เปิดใจจริงๆเนี่ยเขาก็จะไม่รู้หรอกว่า เขาไม่รู้หรอกนะคะว่าเราอะต้องการอะไรเขาไม่รู้หรอกว่าเราอะ ทำแล้วได้อะไรนะคะแต่เราแค่รู้ตัวของเราเองแค่นั้นเองนะคะขวัญเนี่ยก็คือแบบสบายมากสำหรับคอมเมนต์พวกนี้แต่ว่าแรกๆอะที่เจอคอมเมนต์แบบนี้ก็แบบว่า กลัวอยู่เหมือนกันว่ากลัวว่าจะตอบเขายังไงดีจะทำยังไงดีถ้าเกิดว่าเจอคอมเมนต์แรงๆเหมือนแบบเห็นในข่าวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยขวัญเจอบ่อยมากที่แบบโอ้คอมเมนต์ว่าอิสลามอย่างโน้นว่าอิสลามแบบนี้อิสลามหัวรุนแรงอิสลามแบบ คือเอาง่ายๆว่า สมัยก่อนอะ คือสมัยก่อนนู้นที่ยังไม่ได้รู้เรื่องอิสลามเลย ขวัญน่ะก็เป็นอะไรที่แบบว่าเฉยๆกับศาสนาอิสลามมากๆคือเฉยมาก ก็เห็นแต่ข่าวที่ลบๆๆๆๆๆมาตลอดจนวันหนึ่งได้เข้ามาสัมผัสถึงรู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ย คนมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามจริงๆที่เขาศรัทธาจริงๆอะเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย เขาไม่ได้เป็นเหมือนที่ข่าวบอกเลย เขาไม่ได้เป็นเหมือนที่หลายๆคนบอกต่อกันเลยไม่ได้เป็นเหมือนที่หลายๆคนพูดเลย เพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณยังไม่ได้สัมผัสจริงๆกับคนที่เป็นมุสลิมจริงๆที่นับถือศาสนาอิสลามที่เขาศรัทธาในอัลเลาะห์จริงๆ คุณอย่าเพิ่งตัดสินว่าศาสนาอิสลามไม่ดีมันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาแต่มันอยู่ที่บุคคลจำไว้นะคะมันอยู่ที่นิสัยสันดานของคนขวัญพูดบ่อยมากเลยนะคะศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ทุกศาสนาก็สอนให้ทุกคนเป็นคนดีแต่มันอยู่ที่คนมันไม่ได้อยู่ที่ศาสนานะคะจงแยกแยะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญขอบคุณคอมเมนต์นี้มากๆนะคะที่ทำให้ขวัญรักอิสลามมากขึ้นกว่าเดิมที่ให้ขวัญรู้ว่าการที่ขวัญเข้ามาอยู่ในอิสลามแล้วขวัญได้อะไร ทำไมขวัญถึงยอมอดทนที่จะคลุมหัวแบบนี้ยอมอดทนที่จะแต่งตัวเรียบร้อยแบบนี้นะคะถึงเพราะว่าก่อนหน้านี้ขวัญสามารถที่จะทำอะไรก็ได้เป็นอิสระในการใช้ชีวิต นะคะเป็นอิสระในทุกๆเรื่องที่ขวัญอยากจะทำอยากจะพูดอยากจะคิดอยากจะทำอะไรก็ได้อะนะคะเพราะแล้วอยู่ดีๆก็เหมือนแบบ เปลี่ยนไปอีกทางนึงแล้วมาเป็นแบบนี้ ต้องละหมาด5เวลาต้องถือศีลอดต้องคลุมผมต้องแต่งตัวเรียบร้อย เห็นได้แค่ใบหน้ากับฝ่ามือ มันก็เลยทำให้คนอื่นคิดว่าอยู่สวรรค์ดีๆแล้วไม่ชอบอยู่บนสวรรค์ดีๆแล้วไม่ชอบแล้วเดินลงนรกนะคะอันนั้นมันก็คือความคิดของคุณมันก็แล้วแต่คุณแต่ว่าสำหรับขวัญแล้วเนี่ยขวัญเข้าใจ ขวัญรู้ว่าขวัญทำอะไรอยู่นะคะขวัญขอบคุณมากๆเลยที่คอมเมนต์เข้ามาแบบนี้ขวัญก็จะได้อธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาอยู่ตรงจุดนี้แล้วขวัญไม่ได้เสียหายอะไรแต่มันกลับดีสำหรับชีวิตขวัญกับดีกับตัวขวัญเองด้วยซ้ำที่ขวัญสามารถทำแบบนี้ได้ขวัญภูมิใจมากๆขวัญไม่คิดว่าขวัญเนี่ยจะทำแบบนี้ได้ด้วยซ้ำ นะคะคือไม่คิดเลยว่าจะเป็นคนแบบนี้ได้จะเปลี่ยนตัวเองได้จะมานั่งพูดแบบนี้ได้ นะคะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยก็คือแบบตับเดียวเหมือนกัน เหมือนที่ขวัญเคยบอกขวัญไม่ได้เป็นคนดีอะไร แต่แค่เปลี่ยนทางเดินแค่นั้นเองนะคะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ยาวแล้วนะคะขวัญก็ขอบคุณมากๆที่เพื่อนๆนะคะเข้ามาฟังคลิปวิดีโอขวัญจนจบถ้าฟังคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะขวัญก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังและเพื่อนๆจะชอบนะคะถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็จะขอตัวลาไปแล้วแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะคอยติดตามไว้นะคะว่าขวัญจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ทุกคนฟังแต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วค่ะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ